กรมทางหลวงบูรณะปรับปรุงถนนมิตรภาพ ทางหลวงหมายเลขสอง สายบ้านห้วยหินลาด อำเภอโนนสะอาด จังหวัดขอนแก่น สามสิบ กิโลเมตร โดยใช้งบประมาณกว่า แปดร้อยยี่สิบ ล้านบาท เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพการคมนาคมขนส่งและการค้าระหว่างภูมิภาค เชื่อมสปป.ลาวได้อย่างสะดวกรวดเร็วครับโดยท่านอธิบดีทางหลวงได้เปิดเผยครับว่าขณะนี้สำนักงานก่อสร้างทางหลวงที่สอง กรมทางหลวงได้ดำเนินโครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลขสอง บ้านห้วยหินลาด อำเภอโนนสะอาด จังหวัดขอนแก่น รวมระยะทาง สามสิบ กิโลเมตร เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ โดยเส้นทางดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของทางหลวงหมายเลขสอง หรือถนนมิตรภาพที่มีความยาวทั้งหมดประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตร จุดเริ่มต้นที่จังหวัดสระบุรี และสิ้นสุดที่จังหวัดหนองคาย ซึ่งปัจจุบันครับพบว่าสภาพการจราจรในเส้นทางมีปริมาณหนาแน่นเฉลี่ย สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้า คันต่อวัน เป็นรถบรรทุกหนัก สามสิบเจ็ดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ทำให้ทางหลวงเกิดความเสียหาย จำเป็นต้องได้รับการบูรณะปรับปรุงและก็พัฒนาแนวเส้นทางเพื่อให้สามารถรองรับพัฒนาทางเศรษฐกิจและการค้าระหว่างภูมิภาคได้กรมทางหลวงครับได้เล็งเห็นถึงความสำคัญดังกล่าว จึงได้ดำเนินการก่อสร้างทางหลวงหมายเลขสอง สายห้วยหินลาด ถึงอำเภอโนนสะอาดจังหวัดขอนแก่น ตั้งแต่บริเวณใกล้ทางเข้าเขื่อนอุบลรัตน์ อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น ถึงบริเวณหน้าโรงเรียนโนนสะอาดพิทยาสรรค์ อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี รวมระยะทางทั้งสิ้นก็ สามสิบ กิโลเมตรครับ โดยก่อสร้างเป็นมาตรฐานชั้นทางพิเศษขนาด สี่ ช่องทางการจราจรไปกลับผิวทางคอนกรีตหนา ยี่สิบแปด เซนติเมตร ช่องจราจรกว้างช่องละ สามจุดห้า เมตร ไหลทางด้านในกว้าง หนึ่งจุดห้า เมตร ไหลทางด้านนอกกว้าง สองจุดห้า เมตร และบริเวณทางหลวงครับ ผ่านย่านชุมชนได้ทำการขยายช่องทางจราจรแบบเต็มเขตทาง มีทางเท้า ระบบระบายน้ำ ติดตั้งป้ายจราจร และไฟส่องสว่าง เพิ่มความปลอดภัย ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เอ็ม ที อาร์ ออนไลน์